ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ หรือศกพ.กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ให้การตอบรับนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2568 นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี เป็นประธานการติดตาม การดำเนินงานรับมือและบริหารจัดการสถานการณ์ฝุ่นละออง PM 2.5 และรับฟังสรุปภาพรวมสถานการณ์หมอกควันฝุ่น PM 2.5 รวมถึงการเฝ้าระวังไฟป่าณศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศศกพ.กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสำหรับการติดตามสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ยังคงมีความหนาแน่นในโซนภาคเหนือ เนื่องจากฝุ่นควันที่พัดมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนปัญหาฝุ่นควันในประเทศนั้นทุกหน่วยงานทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงมหาดไทย กรมป่าไม้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำให้ปีนี้ค่าฝุ่นควันลดลงเฉลี่ย 16% ทั่วประเทศ และบางพื้นที่ลดลงมากกว่า 20% เป็นผลจากการใช้มาตรการเชิงรุกของหน่วยงานรัฐทุกภาคส่วน รวมถึงการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการเผาให้กับประชาชน และการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง อย่างไรก็ตามในช่วง 60 วันข้างหน้านี้ จะเป็นช่วงอันตราย เนื่องจากฝนจะลดลง ซึ่งอาจส่งผลให้ค่าฝุ่นเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้ง รัฐบาลได้เน้นย้ำให้แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ พร้อมทั้งให้ความรู้และข้อระมัดระวังที่จำเป็นโดยกระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่ดูแลและจัดเตรียมอุปกรณ์สนับสนุนการช่วยเหลือให้กับผู้ที่มีความเสี่ยง โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนนอกจากนั้นรัฐบาลได้มีการอนุมัติงบกลางจำนวน 620 ล้านบาท เพื่อบริหารจัดการปัญหาไฟป่าส่งผลให้จำนวนจุดความร้อนลดลงอย่างเห็นได้ชัด
จะหนักหน่อยทางภาคเหนือนะคะ เพราะว่า มีฝุ่นควันที่พัดมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้ก็เยอะหน่อยแต่ว่าของในประเทศเองแล้วเนี่ยทุกหน่วยงานทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทรัพย์เอง มีกระทรวงอุดด้วย อีกหลายกระทรวงกระทรวงมหาดไทยด้วย หลายๆกระทรวงช่วยกันหน่วยงานมีกรมป่าไม้อุทยาน ทุกฝ่ายช่วยกันจริงๆนะคะทำให้ปีนี้นะคะเป็นปีที่ ค่าฝุ่นควันเราลดลงอย่างมากนะคะถ้าทั้งประเทศรวมกันก็คือ 16% นะคะแต่ว่าแต่ละที่บางที่ก็ลดลงไป 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จริงก็ทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ด้วยในเรื่องของการเผานะคะแล้วก็ในเรื่องของ ป่าไม้ที่จะเกิดไฟไหม้นะคะอันนี้ก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนด้วย แล้วก็แค่นำกฎหมายที่มีอยู่แล้วมาบังคับใช้ให้จริงจังมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อาศัยความบูรณาการความช่วยเหลือจากทุกๆฝ่าย อันนี้ก็จะทำให้ฝุ่นควันในประเทศเราลดน้อยลงอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยังไงก็ตามนะคะในช่วง 60 วันต่อจากนี้นะคะ ก็จะเป็น ทางท่านปลัดบอกว่าเป็น 60 วันอันตรายนะคะ คือฝุ่นควันจะเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็เพราะว่าฝนที่มีอยู่เนี่ยก็ จะไม่มาแล้วมันจะซาลงแล้วจะมาอีกที่ช่วงพฤษภานะคะคือฝนก็เป็นตัวช่วยเรื่องของฝุ่นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการอนุมัติงบกลางไปนะคะ เมื่อกี้ก็ได้รับรายงานต่อจากทางกระทรวงทรัพย์นะคะ ว่างบกลางที่อนุมัติไป 620 ล้านนะคะ ก็ทำให้การเกิดฮอตสปอตนะคะ หรือว่าการเกิดไฟไหม้ต่างๆเนี่ยลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ซึ่งอันนี้ก็สำคัญมากๆ แล้วก็แน่นอนว่าก็เป็น plan ที่เราทราบกันแล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะวางในเรื่องของงบประมาณได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกในปีต่อๆไปนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้เองค่ะที่มา อัปเดตเรื่องนี้นะคะ ก็คิดว่าเรื่องฝุ่นควันเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติแน่นอนนะคะ ก็เป็นชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้รัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งเฉยกับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็กำลังพยายามทำให้มันดีขึ้นในทุกๆเดือนนะคะ ก็แน่นอนว่าทางกระทรวงทรัพย์ก็เป็น หน่วยงานหลักที่จะดูแลเรื่องนี้ต่อไปในอนาคตค่ะ